เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือธอส จัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ให้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ เพื่อถวายพระภิกษุสามเณร และบำรุงพระอาราม ณ วัดพนัญเชิงวรวิหาร ตำบลกะมัง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีนายฉัตรชัย ศิริไล กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเหล่าพนักงาน โดยพิธีถวายผ้าพระกฐินในครั้งนี้ ได้ถวายปัจจัยเพื่อสมทบองค์ผ้าพระกฐินเป็นจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนบาท และยังมอบทุนการศึกษารวมเป็นเงิน สามแสนสามหมื่น บาท ให้แก่โรงเรียนวัดพนัญเชิง ไตรรัตนนายก โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย และโรงเรียนวัดพระยาติการาม เพื่อนำไปพัฒนาสถานศึกษาให้เกิดคุณภาพทางการศึกษาแก่เยาวชนได้ดียิ่งขึ้นต่อไป ทั้งนี้กิจกรรมทั้งหมดถือเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมของธนาคาร